พี่เนวเป็นไงบ้างเดี๋ยวดูรอบๆกันว้าว ว้าว เนี่ยเขาบอกว่ากดตุ่มนี้นะครับทุกคนแล้วก็มันจะขึ้นนะน้องนิว
เราพี่พี่เนียวกลัวความสูง
พี่เนวขึ้นขึ้นครั้งแรกเลยพี่เนวกลัวมาก อันนี้นะครับเราจะเล่นเครื่องเล่นอย่างแรกครับพี่เนวกลัวไหม
กลัว
ไม่กลัวกลัวเหรอ
แต่ว่าหนู
อ๋อแบงค์กลัวไหมครับไม่กลัวเหรอครับจิ๊บจิ๊บเหรอจิ๊บจิ๊บ พี่ไอ้ กลัวปะน่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวจริงเหรอ เดี๋ยวรอดูนะพี่ไอ้จะเป็นยังไง สบายสบายชิวๆดิ
สบายสบายชิว
ได้ไง
มันม้าหมุนอะ
พี่เนวเป็นไงบ้างเดี๋ยวดูรอบๆกันว้าว ว้าว เนี่ยเขาบอกว่ากดตุ่มนี้นะครับทุกคนแล้วก็มันจะขึ้นนะน้องนิว
เราพี่พี่เนียวกลัวความสูง
พี่เนวขึ้นขึ้นครั้งแรกเลยพี่เนวกลัวมากๆเลยดูแล้วนะครับ
อย่าพี่พี่เนียวว่าไม่กดดีกว่า ให้เขากดไป พี่เนียวพร้อมเดี๋ยวพี่เนียวกดเอง
พี่เนวบอกพี่เนวจะกดเองนะ
กดปุ่มด้านล่างนะครับยานจะลอยขึ้นครับ
ไปแล้วครับลอยแล้วครับ จะให้พี่นิวกดตุ่มพี่นิวกดตุ่ม กดตุ่มดิ เดี๋ยวกดตุ่ม ตอนนี้น้องแบงค์กับแม่เบียร์นะครับขึ้นนะครับ พี่แบงค์ กดตุ่มมามันจะยกเราขึ้นสูง พี่แบงค์พร้อมไหมครับพี่แบงค์พร้อมไหม พี่แบงค์พร้อมไหมครับผม เดี๋ยวเราจะรอพี่แบงค์ลงมานะครับแล้วก็ถามพี่แบงค์อีกรอบว่าพี่แบงค์สู้ไหมครับผม พี่แบงค์เป็นไงบ้างครับผม
สนุกอ่ะ
สนุกเหรอครับเอาอีกรอบไหมครับ โอ้โหไม่เอาแล้วพี่โบ
เมาไปหมด
พี่โบมาไม่หมดพี่ไอ้อะครับผม
ไม่เมา
นะ
แต่ของเทอร์โบ
อะไรนะครับ
มันมากแต่ของเทอร์โบขึ้นไปสูงมาก
<laughs> พี่แบงค์แบบขึ้นสูงเลยเหรอครับ โอ้โหสนุกมากเลยครับแบงค์ นี่ตาเราขึ้นกระเช้าแล้วเราจะไปชมวิวกันครับพี่แบงค์ มา อ๋อพี่แบงค์อยากเล่นสวนน้ำเหรอครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังชมวิวครับทุกคน ชมวิวที่ไหนครับน้องนิว
กระเช้า
โอ้กระเช้าที่ดรีมเวิลด์ครับรับรองว่าโหเห็นเมือง
ไหนถ้าใครจะเห็นลุงต้นมั่ง
เห็นเมืองปทุมธานีเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเห็นนะครับพี่ไอ้อะพี่ไอ้ก็จะวิ่งสวนเราเลยครับน้องนิวเพราะว่าพี่ไอ้ไปก่อนเรา
กระเช้าสูงมากเลย
กระเช้าสูงมากเลยน้องนิวโดดเลย
แบงค์ระวังนะลูก
พี่แบงค์สวยไหมครับผม
ไม่สวย
ไม่สวยหรอครับพี่แบงค์เสียวหรอครับ
น้ำมันแบบนี้อ่ะ
น้ำมันเป็นน้ำตกอะโอ้โห
ไปเนี่ยใช่พี่ไอ้ไหม แน่แน่พี่ไอ้มาแล้วเนี่ย
อ่าพี่ไอพี่ไอ พี่ไอ bye bye หน่อย นี่ครับพี่ไอกำลังจะผ่านมากับน้องเทอร์โบ โอ้ ที่พ่อเล่นไหนไหนที่พ่อเล่นอ่ะอันนี้ที่พ่อน้องเล่นโอ้โหเขาเรียกว่าเฮอริเคน น้องแบงค์น้องแบงค์นั่นนั่น ใครเห็นคิงคองไหมน่ะคิงคองอยู่ในป่าน้องแบงค์เห็นคิงคองไหม นู่นอันนั้นหมาหมาตัวใหญ่อันนั้นเป็นตึกหมาตัวใหญ่นะครับ เนี่ยอันนี้ที่พ่อหน่องขึ้นใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรน้องแบงค์ เขาเรียกว่าฮอริเคน โอ้โหเต้นหน่อยเต้นหน่อยเพลงมันมากเลยแต่อันนี้คือฮอริเคนนะครับที่มันหน่องขึ้นสวยมากมันมาก
แบงค์ครับได้แล้วไปครับผม
แบงค์เราจะวนอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้เราจะวนอีกหนึ่งรอบเมื่อกี้เราเรามาแล้วใช่ไหมพนักงานบอกว่าถ้าเราถ้าเราจะลงอ่ะเราต้องบอกพี่เขาแต่เราไม่ลงใช่ไหม ไปกันต่อเลยน้องแบงค์ โอ้ยังไวอะครับ ว้าวซิ่งเลยแล้ว
โอ้มันเข้าไม่ค่อยเหาะ
โอ้
สูงเลยแล้วน่ะ
เป็นไงน้องนิววันนี้เที่ยวเดินขาลากเลยไหม ปวดขาไหมน้องนิวปวดขาไหม น้องนิวสนุกของเล่นอะไรที่สุดลูก
เป็นเมือง
ของเล่นอะไรครับ
เดี๋ยวรอให้เล่นให้ครบก่อนนะมา
มันครบไม่ได้ลูกเราจะกลับบ้านแล้ว เพราะว่าที่เนี่ยมารอบเดียวยังไงก็ไม่ครบครับ ต้องมาสองรอบลูกสาว เรายังไม่ได้เดินโซนนกแก้วเลยอะเนาะ นี่โอ้โหฮอริเคนครับ ยังเสียวอะครับ บอกเลย น้องนิวเล่นไม่ได้ น้องนิวยังส่วน ส่วนสูงไม่ถึง ถ้าน้องนิวส่วนสูงขึ้นน้องนิวเล่นไหมครับ
ไม่เล่น
ไม่เล่นเหรอครับ โหวิวสวยมากเลยอะครับ
บ้านกระจากของใคร
อ้าว
ดูดิ
ไหนครับ
เนี่ย
ตัวไหนครับ
เนี่ย
โอ้ คนอะไรนอนอยู่เนี่ย โอ้ โอ้ คนอะไรนอนอยู่ดินทับอะน้องแบงค์ โอ้อันนู้นอันนู้นบ้านยักษ์เห็นไหมอันนู้นบ้านยักษ์ บ้านยักษ์ที่เราเข้าไปแล้วเจอไข่ทองคำอะน้องนิว
คนเราสูงไปยักษ์แล้ว
เหรอ โอ้โห อันนี้
ยักษ์มันนอนอยู่ไอ้เจี๊ย
ยักษ์นอนอยู่เราก็ดินทับขาทับยักษ์ไว้ใช่ไหม โอ้เขาปั่นเรือน้ำกันน้องแบงค์เห็นไหมน่า โอ้โห โอ้ อ้าวถึงแล้วนะครับน้องแบงค์เตรียมลงครับผม